กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาเอาบ่เตียงแวะมาเอาครีมพี่น้องเอ้ย ครีมที่ชาวใบเฟิร์นมาขายหั่นแหละมาเอาน้ำเชี่ยวเพิ่นนี่แหละเนาะ หม่องอันน่ะ เพิ่นเอามาพี่น้องเอ้ยเป็นตัวแทนจำหน่ายคือกัน มาเบิ่งก่อนนี่ร้านเพิ่นขายอีหยังบุพี่น้องเอ้ย รู้จักกันตั้งแต่สมัยมาขายลูกชิ้นพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้เคยมาจักเทื่อ สี่ห้าปีแล้วแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย แวะมาเบิ่งก่อนได้มาแล้วมาแวะเอาครีมนำเพิ่นเลย โอเค
เอ้าข่อยสิลงอยู่ไดบาด
หืม โอ้ ลงได้ปะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ก็รับทั้ง้นี้ก็รับ
โอ ฮะ
โลกชุมข่อยข่อยเบิดบัดนี้ข่อยรูดเบิดแล้ว
ว่า
รูดเบิดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
รูดข่อยเบิดแล้ว
ถูกมันต้องให้ให้ไปประตูนั่ง เอามาทางในนี่ สวัสดีครับผม ถ่ายคลิปก็ได้บ่นี่ ฮะ เอาฟ้าวกันกว่าใจเย็นๆกว่าสิลงไปอยู่
ประธานเดี๋ยวนี้เจ้ามานั่งพี่เด้อ เดี๋ยวสินั่งนั่นเลยเพราะว่า
หืม
มันสิได้ขึ้นง่ายลงง่าย
ลงมาลงมาลงมา
เนาะ
จับกล้องให้แน่นี่
อ่ะ อ่ะลง
จะรอดอยู่บ่ฮึ <laughs>
สบาย
โอ้ยแต่ละคน
นะ
เอาลงมาได้อยู่บ่ โอ้ย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ รอดอยู่บ่ล่ะ <laughs>
ลากกันน้อยๆเดี๋ยวบัดเตียง
ฮะ
ลากกันน้อยๆเข้ามาเข้ามา
โอ้ยใหญ่แล้วนี่นะ คือไปนั่งถ่ายอยู่รถเราก็ได้บ่ไหว เป็นไข่ว่ากูคนเลยมากะ บ่ไหว
โอ้ขายเองเนาะ
อ่ะอ่ะบ่บุญจับกล้องให้นี่ ชุงลงชิงเลงอยู่จักสิไหวหรือบ่เด้อ
อันนี้ก็จะหาก็คือ
ฮะ
อันนี้ของสาวใบเฟิร์น
ก็บ่บ่จักคือเก่าหั่นแหล้วข่อยจักเพิ่นสั่งแบบใด
อันนี้เราสั่งแค่นี้อันนี้ของขวัญปีใหม่เพื่อนล่วงหน้าจ้ะของขวัญปีใหม่
อันนี้ ของขวัญปีใหม่ให้ไผนี่
สาวใบเฟิร์น
บ่เดี๋ยวว่าให้ข่อยนะโอ้ย โอ้คือคือได้คือได้แต่หัวที่แท้
<laughs> เพราะว่าญาติจำบ่ได้มาอีกเด้
แม่นแหละยังบ่ได้มาโดนอยู่ นี่บ่ฮ้านเพิ่นอยู่นี่บ่
จ้ะครีมกับเบิร์ดพอดี
ฮ่า
จังว่าครีมเบิร์ด
อืม
ว่าอีกสองสามมือลงอีกขายดีเด้อันนี้นะ
เจลี่
ขายดี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้องสาวใบเพิ่นน่ะไปขาย
จ้ะ ผู้ใดสนใจก็อยู่สปปลาวกะร้านน้องอะอย่างคือ บิลลี่บิลลี่บ้านโคกใหญ่ค่ะ
บิลลี่ อยู่ไทยได้อสินะบอก บอกพี่บอกน้องนี่กว่า
ไทยกะ
อยู่ไทยเอ้า
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้น โอ้ยเสียงก็บ่ดีเลยพี่น้องเอ้ยเป็น ไปชักก้นมาเมื่อวานนี่บ่ไหว
อ่ะบนเน็บกันได้เนาะ
ปิด
อยู่ไทยกะร้านอ่าน้องลิลินเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะซอยวัดประยูรแยกที่สาม ของแท้จ้ะเนี่ยของแท้รับประกันเลย
ซอยวัดประยูร
จ้ะแยกที่สาม
แยกที่สาม อยู่ใกล้ๆเอาจุดใหญ่ๆนี่กว่า ใกล้ๆตลาดสีมุมเมืองพี่น้องนี่เนาะ
แม่นแม่นจากใกล้ๆตลาดสี่มุมเมือง
<coughs> อยู่แถวๆเซียรังสิต พี่น้องแถวนี้แหละ
อันนี้ของแท้ เพราะว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาหน้าติดให้ข่อยนะกว่าบ่มีบ่
เจ้าบ่นับบ่
ฮะ
บ่เป็นอย่างนั้นเนาะ
นับข่อยก็บ่ฮู้คือเก่าแล้วจักเพิ่นเพิ่นสั่งเท่าไหร่บุ
เคลียร์กับใบเฟิร์น
เอ่อจะไปเคลียร์กันเองเจ้าโลด แต่มีหน้าที่มารับซื่อ
ถ้าตั้งสองมือแล้ว
โอ้ยหากเมื่อคืนนี่ก็ไปห้องหมอ ไข่ขึ้นแฮง นอนสองคืนบ่ลุกจ้าเออีหล่ะมานี่ มาพี่
พากันตื่นนอนพากัน
หากระตื่นบ่นะ
พาไปซักผ้า
อืมคล้ายๆกันกับน้องบิลลี่เลยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะอืม
พ่อเตียงเมื่อใดพ่อเตียงจะมาแม่อันนี้พ่อเตียงมาแล้วจ้ะ
อืม บ่
ป่านเพื่อนผู้ป่านเคยเห็น
ฮะเคยเห็นอยู่บ่
เห็นแต่น้อย
แต่ยังน้อยบ่จื้อกันดอก จื้ออยู่บ่ แหม
สวัสดีค่ะพ่อเตียงหรือยังสวัสดี สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะได้ยังบัดดีแล้วบัดดีแล้ว
ผมกับโบวี
อืม มันซีมันซีเต้นไปเดียวคล้ายๆคือน้องเชอเนาะ
<laughs>
แม่น
อ่าคล้ายๆของเดียวไปเกิดกันเนาะกับน้องเชอ
ตันตัน
เชอสีตันตันนิดนึง น้องบิวกับตันคือกัน อืมเป็นห้านอยู่นี่อันนั้นห้านไผใช่
ผ้าสวย
อืม
ส่วนมากลูกค้าได้ยามกลางคืนพอส่งขายว่าเที่ยงคืน
อันนี้เช่าบ่หรือว่าจังได
เจ้าเหรอเนาะ
เดือนเท่าไหร่นี่
สี่พันจ้ะ
อ๋อ
เฉพาะข้างล่างอ่ะ
สี่พัน
น้อยๆนี่ไหน
น้อยๆนี่แหละสี่พัน
นอนบ่ได้เพราะ
นอนได้กับนอนได้สำนั้นแหละ
นอนเทิงๆบ่
ทางใต้บางเทื่อก็ไปนอนเพราะว่าเช่าไว้สองห้อง
อื
ตึกสีส้มห้องนึง
ม
อยู่ในข้างกับนอนนี่
ขายเสื้อ ขายเสื้อผ้าพร้อมเนาะ
แต่ว่าลงหลายบ่ได้บ่เตียงเพราะว่าเขาต้องห้ามกระแสไงเสื้อผ้าแฟชั่น
อื
ผู้หญิงมันมาไว
ม
ต้องแบบขยันไปตลาดสามวันต้องไปซื้อของลงตามกระแส พอลงพูดทีเดียวเนี่ยบ่ออกทุนจม
อืม
เสื้อผ้าบ่คือครีมนะ ครีมนี่ทุ่มได้ทุ่ม ออกไวครีมขายดี
เอาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เบิดพอดี น่าจะฮอดมื้ออื่น นี่นะ บี บี Baby Cream จ้ะ
ตั้งแต่หึงได้พี่น้องเอ้ยนะ
อันนี้ก็ฮู้จัก ฮู้จักน้ำบ่าวเตียงกับสาวใบเฟิร์นเด้นี่
บ่
แม่นตอน
เอาคือคือว่าจังซั่นอ๋อแม่นแล้วเนาะ
ตอนเจ้าขายลูกชิ้นเด็เพราะว่าอันสาวใบเฟิร์นใจแล้วมันขาวแม่นบ่
แม่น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 
ส้มก็เลยถามบัดนี้พอคลอดน้องลินแล้วบ่รู้ดีเดี๋ยวเราเอามาขายเถอะพอเอามาขายแล้วมันขายดีบัดนี้
อืม
คือแบบได้เป็นรายใหญ่เลยแบบขายดี
แม่นแม่น อืม แต่แต่ก่อนน่ะเนาะแม่นแหละลืมแหละ
แต่ก่อนก็รู้จักนำใบเฟิร์นใบเฟิร์นมันซื้อมา
จักเพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้องนี่เนาะนั่นก็ อ่า ก็เลยเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยบัดนี้เนาะ
จ้า
จนจนรวยพุ่นแหละเอ้า
รวยแล้วจ้านะรวยแล้วรวยอีก
นั่นแหละ <laughs> พอเจ้าหั่นแหละจนรวยเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ซื้อรถก็เป็นคันสองคันแหละ อ่าขายครีมบ่ธรรมดาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ใจดี
อ่า
ใจดีจ้ะตัวเนี้ยสิวฝ้าเนี่ยแบบ ท้าให้ลองเลยหาย ใจดีเพราะว่า
เราเตียงก็ใช้อยู่ทุกมื้อ
อันนี้ส้มกาคือแนะนำกับบอดแมนว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะคือเขาก็เป็นตัวแทนพอมันใส่ดีดีแล้วก็
อืม
ถ้าอยากได้ของแท้ก็แนะนำซื้อกับตัวแทนจำหน่ายถ้าซื้อแบบบางคนมักของถือไปสั่งในแบบ อะไรนะของ
นั่งก็เมื่อย
ก็สิได้ของปลอมท่ากับของเขา
อืม นี่จากโรงงานเพิ่นอยู่ไสเนาะ
เจ้าของแบรนด์เขาอยู่อันนั้นดิ อันนี้แม่แม่ทีมรายใหญ่ก็อยู่โซน คือว่ามันอ่ามันเพื่อนก็มีเจ้าของแบรนด์นะบ่เตีย
อืม
ทีมอ่ะ
ดีอยู่พี่น้องใช้ดี
ความ
ไปพาไปใช้ก็โอเคนะมันเห็นผล เนาะ
แต่ว่าแม่ค้าวันนี้สหาตื่นเนาะ
หืม
สหาแต่ตื่นเนาะ
คือตื่นสวยแท้
ตื่นสวยเมื่อคืนนี้ไปซักผ้า
คิดว่าตื่นสวยแต่ข่อยเลย
เมื่อคืนได้พากันไปซักผ้ามากับนอนหกโมงตีห้า
อื
ถ้ากลางคืนดิ
ม
มาได้ตลอดเลยถ้ากลางเว้นหันมาหันมาเธออยากตื่นสาย
อ๋อเพราะว่าครั้งแรกคิดว่าย่านว่า คิดว่าย่านว่านอนก็เลยแบบแต่ที่จริงข้อยนอนน่ะดึกตีหนึ่งตีสองพุ่นแหละ
จ้ะ
คิดว่าจะมากลางคืนย่านเจ้านอนหั่นน่ะก็เลยบ่ได้มา
ต้องนอนดึก
อื
ตีห้าหกโมงบ่ายโมงเพราะว่าแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยขายว่าเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ม อื
ก็ยังมีคนมาแบบ
ม
เขาเลิกงานสี่มุมเมืองนะ
อ๋อเปิดอยู่นี่เลยเที่ยงคืนนี้ยังเปิดอยู่เนาะ
จ้ะ เที่ยงคืนกลับมาได้
อ
บางเทื่อเขามาเอาครีมเอาอย่างก็เที่ยงคืนตีหนึ่งมาได้เลยยังบ่ได้ปิด
ืม
แต่บางยามมื้อเช้าก็อยากตื่นสายแน่
อืม ตื่นสายคือกันนั่นแหละบ่เตียงกันนะ
<laughs>
ไปซะเอาขึ้นรถไว้พี่น้องนี่เนาะอันนี้จักเท่าไรมูลค่าเท่าไรนี่นี่ เดี๋ยวบังกัด หาหม่องจัดเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เต็มบ่แล้วนี่ก็ได้ท่านได้ไปเอาใส่อยู่
เมื่อมื้อนี้เลยบอก
เมื่อแล้วบ่ไหวแล้ว
ที่เขาได้อย่างฝากบิลลี่รอบหน้าเด้อ
นี่เด้
รอบหน้ามาหลดบอกล่วงหน้าเนี่ยเขาสิมาแวะที่ได้ซื้อของไว้ให้
โอ้ยซื้ออีสังเลยนี่ก็ได้แล้วได้ปะ มาสิเมืองแต่ว่านนี่แล้ว
เจ้ามาถ่ายอยู่อ๋อเขาเตียงคือผมมาแม่บอกเขาเตียง มาก
บ่ไหว เมื่อคืนนี่ก็ลุกบ่ไหวน้องพาไปโรงพยาบาล ไปซักก้นยังไข้นี่ มาปึ๊บ เต็มแล้วนะนี่พี่น้องเอ้ย ไปสิไปเอาเครื่องอยู่ขอนแก่นบ่ได้แล้ว เต็มบ่ละ อืมมีแต่ของฝากเบ้ย เต็มแอดเนียด โอเค
ถ้าไปกินข้าวแล้วบอก
ฮะ ยังบ่มีไผอยากหรอกเบิ่งก็ได้ มีแต่นอนเมื่อ หมอนั่นน้องก็
มากับหมกจอดรถกับบ่ค่อยสะดวกปานใดพยายามกลางเว้น
อ๋อ ได้แล้ว
พยายามกลางคืนเลยเสียบได้เบิด เพราะว่าที่แบบที่มันแคบแฮง
อืม
บ่มีหม้องจอด
มันออกออกทางนี้บ่
จากพ่อเตียงออกทางนี้เด้อ
โดย
จอดทางเดียวแล้วเจ้าก็วนไปตรงเลย
อ๋อ ไปพี่น้องเอ้ย วนตรงนี้แต่ก่อนบ่เตียงก็เคย มาซื้อแนวกินแนวอยากเรื่อยอยู่แถวนี้
ไปที่บอกเตียง
เนาะ ที่เก่าแหละพอฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเข้าเข้านี่เข้าบ่ได้เนาะ
เข้าเข้ามาได้ค่ะ
ออกออกได้อย่างเดียว
มี
อืม
เข้าทางเดียวออกทางเดียว เข้าแล้วก็เที่ยวออก
อือฮึ เท่าไรก็ค่าเสียหาย
หมื่นนึง เดี๋ยวจะเอา
ฮะเอาฉันเดี๋ยวโอนให้เด้อเดี๋ยวโอนให้ก็ได้
เพราะว่า
ส่งส่งเลขบัญชีเขาให้เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวโอนให้
ยังไง
อ่าไปพี่น้องในบ้านนี้ เรียบร้อยเนาะ
รอบหน้า
อ่า
ตอนนั้นเด้อบอกคือได้ซื้อของฝากลิลลี่
หืมเอาเพิ่นเชี่ยวบ่ได้บอกบ่
ฮะ
เชี่ยวบ่ได้บอกบ่
บอกบอกกับบ่ได้ว่าพ่อเตียสิมาแวะไง
มาสี่หามื้อล่ะ
บอกกระทันหัน
ป้า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ่า
รอบหน้ารอบหน้า สิได้ซื้อผลไม้ไว้ให้
<laughs> ผลไม้พู
เอาเตียงลงมา
<laughs> ว่าสิเข้าไป นั่นอยู่ว่าสิเข้าไปเลาะถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องมึงอยู่แต่แต่บ่ไหว
เจ้าข่าวทาง เจ้าข่าวทางคุณเดอร์ถ้าไปข่าวข้างอินซีอ่ะมันตลาดผลไม้มันย้ายไปอยู่คุณมันดิ
อื ม อืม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  ก็เลยบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสองมื้อเนี่ยนอนสองสามคืนเนี่ยเนาะ
อืม
นอนอยู่ห้องสามนี่
ไปใช้บ่ได้เลย
สามคืนแหละ ไปใส่บ่ได้เลยครั้งแรกว่าสิเลาะ อยู่นำหมู่นี่ก็ฟิวเจอร์ยังใกล้ๆนี่ยังบ่ได้บ่ได้มาเลย พี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่ค่อยดี ไปซะ
แค่อันอากาศจ้าจ้า
โดย
จ้า
กลับกันเด้อขอบใจหลายๆของฝาก
จ้า
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปใช้อีหล่าเลย
ลิลีนพอเตียงเมื่อแล้วได้ลูก
<coughs> ใช่ไรเพิ่นไปใช่ไร
ไปทางไหนอะ
ลีนพอเตียงเมื่อแล้วออกมาเบิ่งดูเลย ลีพอจะหาตื่น
ลี่แหละ หายาละบ่อยากใกล้ลูกเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวติดไข้นำ เอาเป็นแฮ่งบ่สำบายอยู่ อ่า ไปแซ่บัดนี้เนาะกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่า
ที่ก็แคบ
บ่เป็นหยัง
แนวหาเงินเนาะมันน้อยกว่าเท่ากับนี้
อันนี้ก็ขายบ่นี่ก็
ขายร้อยแปด
อื
เออแบบเสื้อผู้หญิงผู้ชาย
ม
เชื่อผู้ชายจ้ะ
เออต้องผู้หญิงผู้หญิงเนาะ
อืม เอาบ่มาให้เมียเจ้า
คือน้อยแท้นี่
ฮะเอาเมียเจ้าก็บ่ได้ตุ้ยได้เลย อ่า
ค่ะคนไหนเมียเรา
หืม ป้าจ้อยป้าจ้อยหั่นเด้
อ๋อเอาเบิ่งในรูปแล้วคือสูงค่ะ
ฮะตัวจริงเด้ซะเตี้ย
ตัวจริงก็บ่ได้เตี้ยจ้ะแต่ว่าตัวตัวตัวในรูปเราคือแบบสูงแฮงทรงนึกว่า
<laughs>
คนละคนเหรอวะ
คนละคน
ฮะ
เอ๊ะ
เป็นผู้สูง
ฮะ
อ้าว
แม่จอยกับผู้ที่มีลูกน้อยหั่นล่ะ
โดย
เออนะ
นั่นล่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> แต่เราว่ายาวอีดอกสูง
บ่บ่บ่ยาวสูงหู
เออบ่ยาวเราก็ฮู้อยู่ อ่า
สูงธรรมดาเฮาเตี้ย
สูงเท่าไรเจ้า
อ่าร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบอืม
เบิ่งในรูปเราอันยามอยู่ในเฟซแล้วคือสูงแฮง
ธรรมธรรมดาเนาะซ้ำกัน
ส่งกันนึกว่าคนละคน
ซ้ำกัน อืม
ร้อยเจ็ดสิบ
ไปสกลับเด้อไม่ชมเด้อเพื่อเดินทางโดยโดยโดย
จ้าจ้าจ้า บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้
โดย
อ
เพื่อฮอด
ทุกคน
คอยเมื่อแหละ
โอ้ยที่แทงเลขลาวมือแรงเลย
เฮ้ยเป็นแปด
บ่
แปดแปดเจ็ดเจ็ด
แทงแทงรู้แล้วก็มันสิออก
สามจุดเด้อ
สามชุด
<laughs>
สาม
<laughs>
สามแสน
บ่โอ้
มันน็อก
หึ ใช่
น็อกนะ
ล็อกบ่ล่ะ
อันนี้เมื่อเลย
เมื่อแล้วบ่ไหวนะ
จ้า
<laughs> บ่ไหวบ่ไหวแต่ละคน
ตอนแรกเปิดประตูมาสมตกใจเอ้าคือผู้หญิงครับลืมว่ามันอยู่ฝั่ง
อ๋อ
โดย
เนี่ยคนนั้นแหละพามาหาหมอนะ
อ๋อ
อ่าแต่วันนี้ก็ได้เลยมาเลยป่วยเบิดทุกคนเลยบัดนี้อันนี้อันยะอยู่รอดอยู่บ่ซักก้นก่อนบ่จังเมื่อ
ต้องซักนะบ่ซักบ่ได้นะ
มีบ่คลินิกแถวนั้น
มีบ่
ที่เด็กแถวนี้ผมมีมีแต่หนาดสีมุมเมือง
อืม
ซักไปข่อยซักคนละเข็มข่อยก็สิซักกันไว้คือกัน
บ่เตียงบ่ต้องวนรถเข้าไปพูดจะสิได้ลอดใต้สะพานเนี่ยนะฮอดข้างผลไม้ปุ๊บเลาะไปเลยเลาะไปเลาะไปเหมือนเฮาย้อนน่ะแต่บ่ได้ย้อนสอนถนนใหญ่เลย
อืม
แต่ว่าฮอดแยกบ่บ่ต้องออกถนนใหญ่เจ้าเลี้ยวฮูน้อยๆจะถ้าเจ้าสิไปฉีดยาแต่โรงพยาบาลกับแพทย์รังสิตแต่ราคาจะแรงหน่อยแต่คือไปแล้วบ่ต้องรอคิวเลยแหละแพทย์รังสิตอะ
ข้างหน้าหัว
ฝั่งคุณดิโรงพยาบาลแพทย์รังสิต
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันก็คือเอกชนเอ่อเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะก็คือคลินิกนั่นแหละจ้ะเพราะว่าลิลินไข่สุขภาพไปแป๊บเดียวยาเขาดีแฮงสองมื้อเซาเลย
ไปบางบางกอกอันนี้บางกอกชองเมื่อวานนี่ช่องสามใครนี่แล้วเพิ่นซักให้ซั่นน่ะโอ้ยบ่รอดขับรถบ่ได้แล้วมัน
ที่เจ้าแพ้อากาศหรือเปล่า
บ่ฮู้คือกัน
ตากแต่แดดตากแดดร้อนๆหมดเลย
กับพักผ่อนน้อยนี่แหละเฮา
ตากแดดร้อนๆแล้วมันนี่ไปอยู่ในแอร์บัดนี้
เฮามีแต่ไปก็ไปเด้
มันก็เลยปรับบ่ทัน
อืมฉีดยากินยาแล้วก็ไข้อยู่มันพักผ่อนน้อยแหละส่วนหลาย
แม่ใบนี่บอกกระทันหันแฮงตอนแรกนึกว่าสิมาแต่มื้อที่แม่ใบบอกนะว่าเธอผัวฉันสิไปเอาครีมเด้อว่าจะ
อือฮึ
แม่ใบครีมทันฮอดเลยครีมมาถึงจังหวะแบบครีมเบิดพอดี
อืม
มีเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละแม่ส้มว่าจ้ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่อยากส่งเพิ่นว่า
แม่น
ส่งแล้วมันแพงอะนะแล้วก็นานฮอดพร้อม
แม่นเฮาเฮาไปเสียค่ารับเอาอยู่พู้นอีก
แล้วก็มันนานฮอดนำแบบว่าลูกค้ารออหย่างประมาณนี้นะ
อืมแม่นๆ
เพิ่นก็เลยให้บ่เตียงมาเอา
อืม
เอ้าเธอเธอถ้าเธอบอกแต่สองมื้อนี่สิทันอยู่เด้อว่าสิได้สักที่เจ้าของต้องการ
อืม
ไม่ยัง
ว่าสิ
หาแล้วก็บ่มาบัดนี้ว่าเลยโทรถามแม่ใบแม่ใบฮอดเตียงคือทันมา
อือฮึ อืม
มันลืมบ่มันเมื่อแล้วบอกว่าจ้ะนางเลยบอกว่าเป็นไข้แฮง
อือฮึป่วยเบิดเลยพากันป่วยเบิดเลยหากระดูกได้อืมตอนแรกว่าสิกลับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าสิมาเอาครีมแล้วเมื่อเลย
จ้ะ
บ่ไหวก็เลยนอนพักอีกคืนหนึ่งป้าๆซั่นบ่ไหวแล้วแต่ละคนก็กลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
<laughs> ไปไปไปโดยโดยพี่น้องเลย อ่าไปก่อนบานนี้
เดินทางปลอดภัยทุกคน
อ่า
บ่กินข้าว
อีหลาน้อยก็นั่นซ้ำเนาะ อ้าย
ได้พากันตื่นสายค่ะกันตื่น
โดย ไป กลับเด้อกลับเด้อพี่น้องเลย
อ่า
เออ
รอบหน้ามามาแวะเนี่ยเด้อ
ได้ได้ได้
จะสิลงมาจะบอกเลย
ฮะ
ช่วงที่เตรียมของไว้ฝากบิวลี่
ได้ได้ได้
อันนี้กระทันหัน
ยังสิมาอยู่ยังสิ
จ้าจ้า
ก็โดนเติบอยู่ดอกแต่สิ
จักแล้วปัญหาสิ้นเดือนได้มาอีก
ยังสิ <laughs> เป็นอะไร ฮะ เอาน้ำ เอาน้ำบ่ เด้ เป็นตลอดจะบ่ได้ซักยาก็ได้เหรอ
สักอย่างก็
ใบแพทย์เราคิดเลยเด้อแต่ว่าราคามันจะแพงแต่ว่ามันยาว
ใส่
น้ำบ่
มีอยู่นะ น้ำคือพวกหลายๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อืม
สี่
อืม
แล้วไปกันกินเนี่ยครับ กินน้ำนะกินขนมไม่ชอบไม่กินแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเซเว่น
เชื่อไม่ก็ได้ อ่ะปิดปิดครับปิดครับ
ลงไปซื้อน้ำ
ไปเรียนอยู่นี่ก็บ่มีมั้ง น้ำปั่นบ่ ใส่ นี่ละ ขอกลับก่อนเด้อ กลับก่อนเด้อ บ๊ายบายกันไว้ ฮะเช้าแล้ว อืม
เดี๋ยวเอาน้ำ
ปลาโท คือหลายแท้ <laughs> โอ้ย สวัสดีครับก่อนพอกลับก่อนเด้อ โดยโดยโดยขอบใจหลายๆ อึบ กลับก่อนเด้อพอกลับก่อนเด้อ <laughs> ใหญ่เลยเนาะเห็นตั้งแต่นึงน้อยๆ ไอ้บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
กำลังจะไปครับ
อ๋อ
ไปเอารถ
บ๊ายบายกัน
ไปน้ำพอเลยไปเอารถน้ำพอ
ไปบ่ไปเที่ยวไปเที่ยวเมืองลาวไปบ่ ไปบ่ ฮะ เป็นยัง ไปเที่ยวน้องบิวลี่ไปบ่
ไปบ่
เห็นเห็นอยู่บ่น้องบิวลี่ หืม รู้จักน้องบิวลี่ไหม เห็นบ
เจ้าที่ละสายแต่หัว
่ <coughs> อืมเพิ่นไปน้ำพ่อบ่หรือว่าจังได
บ่ไป เอาไปนำบ่ได้เพราะเตียงมันยาก
อืม อืมแล้วไปเฮ็ดอยู่ตลาดคือเก่าบ่
คือเก่า
อืม
ก็จ้างลูกน้องนำและจ้างลูกน้องเฮ็ดนำ
อืม หากระตื่นบ่
หากระตื่นทุกคน
อืม
แม่ไหวบอกว่าเตียงกำลังสิไปเอาของพากันตื่น
หน้าบูดคืออยู่อยู่ <laughs> แต่บ่ไปเที่ยวเมืองลาว
ไปบ่ไปเมืองลาววะ
แต่บ่อ้าว
เหือแนมกองพอเตียง
แต่ว่าไปเล่นน้องบิลลี่ อ้าว ไปขายเครื่องเชน้องบิลลี่ได้ น้องบิลลี่ก็มีหันค่าคือกันได้ แหมนี่ หนูชื่ออะไร อะไรนะชื่ออะไรนะ
หนูชื่ออะไร น้องลิลินค่ะแต่เราพูดเพราะๆ
น้องลิลิน อืมเข้าโรงเรียนหรอบ่
เข้าเรียนวัดจ้าเพราะว่านางยังอายุยังบ่พอ
อืมนี่ไปเลยไปใช้นั่น
ไปแล้ว
อะไรอายแล้วพี่น้องเลย เอาเอาแม่
พอเตียงสิเมื่อแล้วเด้อ
พอเตียงกลับกันเด้อนี่เด้อไปเด้อไปเด้อ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ ลูกสาวก็ได้ ใช้เอาประตูเอาเอาแม่น้ำนี่ เอาเอาเอา เป็นตลอดอยู่บ่แล้วบ่รอดก็ไปฉีดยาได้อเฮ้ย เออ
พอไปแล้วเด้น่ะ เน้น
ไปเฮ็ดงานบ่ อือฮะ เอาบ่น้ำมาเอาละ เอาน้ำอีกบ่
ค่ะลิน
เด้อเด้อเด้อไปเด้ออีละ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
สวัสดีค่ะสวย
อ่าบ่อยากใกล้ปานใดเป็นไข้พี่น้องเลย
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
อย่ามันติดลูก สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเห็นสวยๆไหม
ว่างๆไปเที่ยวลาวเด้อ
จ้า
<laughs> ไปไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
ทางปลอดภัยเด้อ
ย โดย ไปพี่น้องเลยเนาะมาเอาครีมน้ำ อ่า <coughs> เพื่อนหรือว่าเชี่ยวชาวใบเฟิร์นพี่น้องไอ้เพิ่นขายครีมเนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายเวะมาเอาให้ก็บ่อยาก ใกล้ ลูกสาวปานใดเพราะว่า อ่าอย่ามันติดเนาะเป็นไข้ หวัดใหญ่สายพันธุ์ สายพันธุ์ เอ ติดไปแล้ว
ติดไปแล้วพี่น้อง
ติดไปแล้วล่าสุดนี่เมื่อจักสิกล้าใกล้ลูกหรือบ่
ไปนอนเถียงนาไปแล้ว
ไปหานอนเถียงนากักโตคือโควิดนี่เนาะ
แม่
โอ้ยพี่น้อง
บ่ได้กอดลูกแล้วพี่น้องเลย
อืมตายตายอีเลยดีเลยติดเด็กน้อยอันตรายเลย เออ บ่คือผู้ใหญ่ ไปฉันเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะ อ่าไปก่อนแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้ายบ่ไหวบ่ไหว